สวัสดีทุกคนเลยนะครับพบกับช่อง Tarmy Atis นะครับและวันนี้เราอยู่กับ
อีคิว
เลบอน Family Fun
และวันนี้นะครับผมจะมา challenge รูบิกกับน้อง อี คิว และเลบอนนะครับบอกได้เลยว่า challenge วันนี้เนี่ยค่อนข้างดุเดือดและเมามันมากๆนะครับมีทั้งแข่งเดี่ยวและแข่งทีมเลยนะครับถ้าพร้อมแล้วเนี่ยไปรับชมกันเลยครับผม
ไป
สำหรับ challenge แรกวันนี้นะผมจะมา challenge กับน้องเลบอนกันก่อนนะครับผมก็เป็นการแข่งเดี่ยวนะครับโดยที่น้องเลบอนเนี่ยจะเล่นลูกอะไรครับ
สองคูณสองนะคะทุกคน
และพี่เนี่ยจะเล่นสองคูณสองเหมือนกันครับแต่ว่าจะใช้มือเดียวครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาสลับกัน
ถูกแล้ว
โอเคประมาณนี้ ให้เวลาดูลูกนะครับ พร้อมไหมครับ พร้อมนะ หนึ่งสองสามเริ่มครับ โอ้โห อุ้ยอุ้ยติดติดติด เสร็จแล้วครับเลบอนใช้เวลาไปเท่าไหร่ครับ
สิบจุดแปดหกเก้าครับ
โอ้โหส่วนพี่นะครับใช้เวลาไป สิบหกจุดสี่เจ็ด วินาทีนะครับก็รอบนี้น้องเลบอนชนะไปครับผมเย้ โอเคมาถึง challenge ที่สองแล้วครับผมจะมา challenge เดี่ยวกับน้อง อี คิว นะครับผมโดยที่น้อง อี คิว จะเล่นอะไรครับวันนี้
สามคูณสามครับ
ส่วนผมนะครับจะเล่น สองคูณสองครับ สองคูณสองครับ สามคูณสามครับ สามคูณสามครับ
สี่ต่อหนึ่งเลยเหรอ
ใช่ครับมาเดี๋ยวเราสลับกันทำเละดีกว่าครับ
โอเคครับป่าป่าป่า
อันนี้อาจจะทำเละนานนิดนึงนะเพราะว่าลูกมันเยอะนะ ระหว่างนี้เดี๋ยวพี่นอนรอก่อนแล้วกันนะ
อ๋อได้ครับเฮ้ย
เฮ้ยไม่ใช่
เดี๋ยวครับ โอเคครับเท่านี้ก็น่าจะพอแล้วครับ ปึ๊บ
โอเคนะครับให้เวลาดูลูกก่อนนะครับผมเนี่ยจะดูแค่ลูกเดียวพอนะครับดูลูกอื่นเดี๋ยวจำไม่ได้มันเยอะเกินนะ
โอเคครับพร้อมครับ
โอเคครับ หนึ่งสองสาม อุ้ย
เดี๋ยว
บวกสอง รอพี่ด้วยรอพี่ด้วย อือหือใช้เวลาไปเท่าไหร่ครับ
ผมยี่สิบหกบวกไปเป็นยี่สิบแปดจุดสองแปด
ยี่สิบแปดวินะครับส่วนผมนะครับใช้เวลาไป สามสิบสี่จุดหกหนึ่ง วินาทีครับผม
โอเคครับ
ก็สรุปของเกมนี้นะครับน้อง อี คิว เป็นคนชนะนะครับผม
ครับ
และ challenge ต่อไปนะครับคือการแข่งทีมนั่นเองนะครับโดยเราจะแบ่งเป็นทีม Tarmy Atis นะครับ
กับทีม
เอ๊ะ
อี คิว เลบอนครับใช่
ไหนแต่แรกพี่นี่เรียกทีมเหรอพี่อยู่คนเดียวเนี่ย
เออเออก็คือแบบ
เอาเป็นว่าน้องลุมพี่แล้วกันนะ
อ่ะ
รอบนี้เนี่ยพี่จะเล่นสามคูณสามทั้งหมดสามลูกด้วยกันนะครับ
ใช่ครับส่วนพวกผมจะเล่นสองคูณสองทั้งหมดหกลูกเลยนะ
และน้องๆเล่นอะไรครับ
ก็คือเล่นคนละสามลูกนั่นเองนะ
ครับ อ่ะ
ใช่ครับใครเสร็จก่อนก็สามารถเอาไปเล่นก่อนได้เลยนะครับขอย้ำอีกทีนะว่าน้องๆเนี่ยต้องทำให้เสร็จหกลูกนะครับผม
ใช่
ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมแพ้ไปแล้วสองเกมนะครับรอบนี้เนี่ยผมต้องชนะเลยแหละครับโอเคมาเดี๋ยวเราแลกกันสลับกันดีกว่า
ไปครับ
มา
โอ้โห
โอ้โหพี่เนี่ยต้องร้องโอ้โห <laughs> มีถึงหกลูกเนี่ย
<laughs> ละเอียดเลยครับ
เร็วๆเร็วๆเร็วๆปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แค่ทำเละก็เหนื่อยแล้วเอาจริง
ผมก็ปวดข้อมือเหมือนกันค่ะ
<laughs> มา ให้เวลาดูลูกครับ
ดูลูกเดียวพอ
โอ้โหดูลูกยังไงดู
พี่ก็ดูลูกเดียวเหมือนกัน
อืม
สะสมมากเลย
พร้อมครับ
โอเคครับทุกคนมือแปะเวลาครับ
ช่วย เลบอน
ถ้าพร้อมแล้วหนึ่งสองสามเริ่มครับ
สามัคคีคือพัง
เฮ้ย ได้ยินเสียงวางลูกแล้วตกใจทุกทีเลย
พี่พูดพี่
ยิ้วเร็วๆดิ
ใกล้ๆแล้วมันลุ้นมากเลย เอ้ยมือสั่นแล้ว
อีคิว
เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ย
ฝั่งเรานะครับใช้เวลาไปสามสิบสามสิบเอ็ดนะครับ
เอากันนะ และเวลาของผมที่ได้นะครับนั่นก็คือ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ วินาทีครับ
เดี๋ยวครับไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
เดี๋ยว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 
ทำไมครับทำไมครับ
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วคือแบบบอกแล้วบอลมันเป็นตามแผนนะเออเนาะมาไปเออ
เออเออ
แต่
เขาวางยาอะไรกันผมสองคนเนี่ย
โอเคครับ
อ่ะในเมื่อเวลามัน reset แบบนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูภาพช้ากันดีกว่าครับผม
โอเค
หลังจากที่ดูภาพช้าไปแล้วนะครับพี่ชนะแน่นอน
โอ้
ไม่ใช่พี่ฝั่งผมชนะฝั่ง
ผมชนะ
เอ้ยพี่ชนะไปย้อนดูใหม่
ผม ฝั่งผม
เออในเมื่อตัดสินกันไม่ได้เนี่ยอ่ะผู้ชมที่ดูอยู่ตอนนี้เป็นคนตัดสินเลยแล้วกันนะครับเอาเป็นว่าถ้าคุณคิดว่าใครชนะเนี่ยสามารถคอมเมนต์มาในใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมเดี๋ยวจะรอดูอยู่นะครับ
โอเคครับ
และเข้าสู่ challenge ต่อไปนะครับฝั่งพี่เนี่ยจะเล่นสองคูณสองทั้งหมดห้าลูกครับผม
โอ้โหห้าลูก
โอ้
ส่วนน้องๆทั้งสองคนเนี่ย
อืม
จะต้องช่วยกันแก้สามลูกนี้ให้เสร็จนะครับผม
โอ้โห โอ้
ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวมาสลับกันเละดีกว่ามา
มาครับ มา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  บอล
โอเค ชื่อ
โอเคครับขอเวลาดูลูกนะครับ
โอเค ทุกคนพร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้ว สาม สอง หนึ่ง เริ่มครับ
โอ้ไม่นะทำสุดพลาด
เฮ้ย พี่บอล
เอาไงครับ ยังไงครับ
โอเคครับเหลืองเต็ม
สุดท้ายแล้ว สุดท้าย
ยึบโอเค
โอ้โห เรียบร้อยเลยครับ ก็ฝั่งน้องใช้เวลาไปเท่าไหร่ครับ
สี่สิบสามครับ
สี่สิบสามครับ
ส่วนพี่นะครับใช้เวลาไป สามสิบ วิครับผม ก็สรุปสำหรับเกมนี้ครับฝั่งพี่เนี่ยชนะไปนะครับ
ชนะขาดอะบอล
ชนะแล้วชนะสักที และ challenge ต่อไปนะครับ ทีมพี่เนี่ยจะเล่นรูบิก สองคูณสอง สามคูณสาม และสี่คูณสี่ครับผม
อ่าส่วนฝั่งผมอีคิวเลบอนจะเล่นสามคูณสามทั้งหมดสี่ลูกเลยนะครับ
แต่คนละสองลูกนะ
<laughs> โอเค
อ่ะแบ่งๆกันได้ โอเค มาเดี๋ยวเราจะมาทำเลขกัน
ไป สลับครับสลับสลับ
ชึบ พี่ว่านะ พี่จะช้าตรงสี่คูณสี่นั่นแหละ แถวเยอะสุดละ
ก็ต้องรอดูครับ ซ้ำหน่อยซ้ำ
มีซ้ำด้วยนะครับ
เผื่อไม่ละเอียดครับ
แกล้งแกล้งพลาดให้พี่หน่อยดิ แบบตอนเริ่มจับเวลาแล้วแบบ เอ้ย พลาด เอฟ ทู แอล อะไรเงี้ย
อ่าได้ครับ เรียบร้อยครับ
มาถ้าพร้อมแล้วดูลูกครับผม
ดูลูกครับดูลูกดูลูก โอเคครับพร้อม
โอเคทุกคนพร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
พร้อมนะ มือแตะเวลา สาม สอง หนึ่ง เริ่มครับ
อุ้ยทำสูตร
เอาแล้ว มีพลาดแล้ว เฮ้ย
เฮ้ยจะดูลูกทำไมเนี่ยโอ้ย อืม
พี่ก็พลาดไปแล้วเมื่อกี้
โอ้ย
อย่าบอกนะว่า อย่าบอกนะว่า
เฮ้ยมือสั่นเอ้ย
เฮ้ย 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 เอาแล้ว เอาแล้ว นาทีลุ้นอีกแล้ว
เฮ้ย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 
นาทีนี้มันลุ้นว่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยคิวเร็ ดิ
โอ L U O L U
คิว เร็ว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 
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยพี่พลาดพี่พลาด โอ้โห โอ้โหเมื่อกี้เสร็จแล้วโอ้โห
ไปครับไปครับ
เอ้ยโอ้โหเสร็จแล้วนะน้องอีคิวได้เวลาไปเท่าไหร่ครับ
หนึ่งนาทีหกวิครับ
ส่วนพี่นะครับเมื่อกี้บอกอยากจะบอกว่าพี่พลาดตรง พี แอล นะไปย้อนดูได้เลยนะถ้าผมไม่พลาดตรง พี แอล เนี่ยเวลาคงสูสีกันมากนะครับ พี่ใช้เวลาไปหนึ่งนาทีเก้าวินาทีครับผม
อืมแต่ก็สี่
สำหรับเกมนี้นะผู้ชนะก็คือทีม อี คิว เลบอนครับผมเย้ เข้าสู่ช่วงเกมสุดท้ายของวันนี้แล้วนะครับทีมพี่เนี่ยจะเล่นพีระมิดครับ
โอ้
สองคูณสอง
อืม
อืม
ยังไม่หมดยังไม่หมด
ฮะ
สามสาม
สามอ่าโอเคอ่ะเดี๋ยว
และ คอกมีอีกมีอีกเออเนี่ยสี่ลูกเลย
อ่ะ นี่ลูก
แล้วฝั่งน้องเล่นอะไรครับวันนี้
สามคูณสามครับ
อ่า
พีระมิดครับ
แล้วก็สองคูณสองครับ
อ่าโอเคค่อนข้างสูสี
มา
มาสลับ
สลับครับสลับ
ชึบ ยากมากบอกเลยรอบเนี้ย
ยากมากบอกเลย
ผมบอกเลย ยากกว่า
มา
มา
ชึบชึบ
ดูรูปครับดูรูปครับ
ดูวันไหนก่อนดีพี่เลือกไม่ถูกเลยพี่จะดูวันไหนก่อน
ฝั่งนู้น
โอเคโอเค ทุกคนแปะเวลาครับ ถ้าพร้อมแล้วสามสองหนึ่งเริ่มครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เสียงน่ากลัวมาก
จึ๊บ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 
เร็วเร็วเร็วพี่ลูกพี่พี่พี่เฮ้ยเร็วเร็ว
เอาแล้วเอาแล้วเอาอีกแล้ว ลุ้นอีกแล้วลุ้นอีกแล้ว เอ้ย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 
รีบวน รีบวน
เวลาเวลา
เออ
เอ้ ย สำหรับพี่นะครับใช้เวลาไปสามสิบสองวินาทีครับผม
ฝั่งผมครับใช้เวลาไปสามสิบหกครับ
สามสิบหกแล้วทุกคน
โอเคนะครับก็พี่ชนะไปนะครับผม
ใช่ ครับ เกมหลังนี่เราโดนเขาตบตลอดนะบอล
เออ
ชนะบ้างก็ดีครับขอขอชนะหน่อย
อ่า
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปวันนี้ที่มา challenge รูบิกกับน้อง อี คิว เลบอน นะครับ
ใช่
ถ้าเพื่อนๆคิดว่าใครชนะเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์บอกใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ
อืม
ถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็ฝากกดไลค์กด subscribe ให้ช่อง Tarmy Atis และ
ช่อง อี คิว LeBron Family Fun ด้วยนะครับ
และสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับบา
บ๊ายบาย
ย